วี หก อืม วี หก วี หก อืม น้ำขึ้นขึ้น อืมเรื่องก็เรื่องอยู่พอได้อยู่พอได้อยู่ เตอร์ วี หก ครับ อืม กับน้ำด้วย โอเคครับตรงนี้ก็หมดทั้งนั้นเลยโอ้โห ฝากผลงานด้วยครับผม Hunter วี หก ใช้ วี หก ยกกันเพลิน กับผมเอกกระเทาโลกกับผม Hunter วี หก กับปลาช่อนนาน้ำท่วมลุยน้ำเข้ามาตีข้างในข้างในหน่อย ข้างนอกไม่ไหวแหลกเละโอเคครับผมฝากผลงานด้วย Hunter วี หก เยี่ยมครับ โอ้ห้าบาท